เปิดตำราโบราณ วิบากกรรมติดตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี พร้อมวิธีแก้ไขดวงชะตาให้ดีขึ้น ผลของกรรมก็เกิดจากการกระทำของเรา ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ทั้งในอดีต ปัจจุบัน ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น กรรมทำหน้าที่คัดสรรตั้งแต่เราเกิดจนตาย เราเกิดกับพ่อแม่แบบไหน เกิดมาแล้วหล่อ สวย ขี้เหร่ ฉลาด จน หรือรวย พิการ ร่างกายครบ ล้วนเกิดจากกรรมที่ผูกพันกันมา วันนี้เราจึงนำเสนอเรื่องราว ตำราโบราณวิบากกรรมติดตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี พร้อมวิธีแก้ไขดวงชะตาให้ดีขึ้น คนเกิดวันพฤหัสบดีมักจะปวดหัวข้างเดียวเสมอ แต่ไม่ปวดตลอด เขาเรียกว่าเป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหาและบางครั้งมักจะไม่ค่อยเข้ากับผู้ใหญ่เท่าไหร่ มักชอบสอนคนอื่น และติเตียนคนอื่นอยู่โดยไม่รู้ตัว บางครั้งคบใคร เขาก็มักไม่จริงใจกลับสักเท่าไหร่ ดีแต่ต่อหน้าเราเท่านั้น แต่พอลับหลังอาจโดนเมาส์ได้ เนื่องจากมีกรรมติดตัวมา คือตำหนิพระเจ้าผู้ที่ทำบุญ การแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี หนึ่ง สร้างประตูวัดป้องกันอันตรายให้ตนเอง ทำวันเกิดตนเอง จะทำให้แคล้วคลาดอันตรายได้ สอง มีหิริโอตตัปปะในจิตใจ สาม สวดมนต์คาถาป้องกันภัยสิบทิศ ทุกวันเกิดสามจบ สี่ ตักบาตรทุกวันเกิด อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ให้อโหสิกรรมให้